ในเรื่องของคลิปข้อเรียกร้อง ห้า ข้อของกลุ่ม BRN นะครับก็มีความคิดเห็นออกมาจากปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดยะลาด้วย ที่ครั้งนี้มีการนำเสนอข้อมูลการเรียกร้องก่อนการเจรจา โดยที่นายคลองธรรมแซ่เจน ซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดยะลาได้พูดถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่ม BRN ในครั้งนี้นะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่แปลกที่มีการเปิดเผยข้อมูลก่อนการเจรจา สอง วัน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทางรัฐบาลไทยรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือประเทศที่เป็นคนกลางในการเจรจาต้องพิจารณาว่าการกระทำแบบนี้ ถือเป็นการเสียมารยาทในการเจรจาหรือไม่ รวมไปถึงข้อเสนอแนะต่างๆ ในหลักของความเป็นจริงแล้ว ควรที่จะเป็นความลับ และจะต้องเป็นสิ่งที่คู่เจรจาจะต้องรู้กันเพียงสองฝ่ายเท่านั้น ไม่ควรมีการเปิดเผยต่อสาธารณชนให้รับทราบก่อน ซึ่งการเปิดเผยแบบนี้ จะต้องคาดคิดว่าน่าจะเป็นการกดดันทางรัฐบาลไทยหรือไม่ ที่จะมีการเจรจาเกิดขึ้นอย่างมีเงื่อนไขตามข้อเสนอทั้ง ห้า ข้อนะครับ ไปฟังความคิดเห็นของปราชญ์ชาวบ้านจากจังหวัดยะลาครับ
ก่อนอื่นผมต้องบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกนะครับที่มีการเปิดเผยข้อมูลการเจรจาก่อนการเจรจาสองวัน นะครับนี่เป็นเรื่องราวที่ทางรัฐบาลไทยหรือว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับหรือผู้ที่เป็นประเทศที่เป็นกลางที่จะเป็น ตัวช่วยเจรจาต้องพิจารณานะครับว่าการกระทำแบบนี้เป็นการเสียมารยาทในการเจรจาหรือไม่ ข้อเสนอแนะต่างๆนะครับจริงๆแล้วมันควรจะเป็นความลับเป็น สิ่งที่คู่เจรจาจะต้องรู้กันแค่สองฝ่ายเท่านั้นไม่ควรจะเปิดให้สาธารณชนรับทราบก่อน